น้อง มาคูบเขียดด้วยค่ะมือนี่ หาเขียด
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับทุกท่านครับผม
นี่
นะ
ไก่ๆรอแถวบ้านนี่แหละค่ะ
แมน
อืม มีหอดเพลงนำ
คลายเครียดครับ
โอ้โห
ยุค
ยุค
ห้าศูนย์
บ่แมน
กสายันสัญญาเนาะ
ยุคแปด แปดศูนย์หรือเก้าศูนย์
แปดศูนย์เจ็ดศูนย์
เออแปดศูนย์ แมนอยู่
คือ
อ้าวพ่อ นี่
อ่ะตัวที่สองครับ
จ่อยๆ
แมน รอเขียดไปก่อนพี่น้อง รอให้เห็ดดอกใหญ่
โอ้ย
สิใหญ่สมบ่
ไงบ่บุ
แม่น อืม อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หุย
โอ้ย
หุย
คนหนึ่งข่อยเกือบคูบเขาเป่าเจ้า เจ้า
น่ะ
เจ้ากรีดข่อย อุ้ย
ปุบ อิหยัง
ผู้หยังน่ะนี่มาเบิง
หูปู
เมียนบ่โอ้ยเพลงเนาะเพลงอันนี้ได้นี่เพลงเพลงนี่เพลงแบ่งรายได้ได้นี่
เนี่ยก็สิเฮ็ดจั่งใดเนาะเฮาเฮ็ดเฮา
เฮาอยู่ไกลบ่เฮาเฮามาบ่ไกลมันมีบ่องเชียร์อยู่ไกลบ่องเพิ่นเปิดเพลงเอาตาช้อน
หลีกเลี่ยงบ่ได้ครับหลีกเลี่ยงบ่ได้
นี่ขาวจั่วหน้าเกีย
อืม ตัวงามอยู่พี่น้อง
งามอยู่ เรื่อยๆไผล่ะเต้นไปไสล่ะอุ้ยดีนะเต้นเขามือนี่เกียรติโมออกจากไง
อิหยัง น่ะ อุ้ยตกใจเบิด
อุ้ย
กำลังสิย่างเข้าไป
เต้นตั้มผีปึ้งมาผีปึ้ง
อืม แต่ว่าเต้นไปไสก็รอดยากอยู่ นี่ครับ
คุ้มต้องคุ้มฮ่า
เมื่อ
เรื่อยๆเรื่อยๆได้รุ่นอยู่
ก็
ได้รุ่นอยู่
แม่นครับก็พอได้อยู่แหละพี่น้องก็ทีละครับสลับไปสลับมาจังซี่ล่ะก็ สรรหาอาชีพใหม่ๆแนวใหม่ไปจังซี่นะ
เก็บผักแน่
แม่นครับเพื่อที่สิบ่ให้ซ้ำเพราะว่า
หาเห็ดแน่เยี่ยงอีดีแน่
เพราะว่าช่วงนี้มัน มันมีแต่แนวหายากมันหน้าแล้งครับ
อือ
ก็สลับเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพื่อที่จะบ่ให้เบื่อหน่ายจังซี่นะ
ก็ดิ้นรนว่าสั่นเถอะ
แม่นแม่นครับ นี่นี่อยู่นี่เลยงุ้มเลยนั่นนั่น นั่นแหละเหี่ยวออกแล้ว
แขอู
อืม ตั้วงามครับ
เขียดอีหมูตัวตรงๆเลยค่ะพี่น้อง
ตัวงามอีหลีมื้อนี้
มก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  อ๋อนี่เนาะ ได้อยู่ นี่
ว่า
เขียดแดงเขียดเหลือง
มีแทบทุกสีเหรอพี่น้อง
อืม
เขียดโม่นี่ ปรับสภาพสีตามหม่องอยู่ ได้ปะ
ว่าแต่สิบ่ทัน อืมเขียดหมูไม่ใหญ่
แม่ใหญ่อีหลีเด้นี่พี่น้อง
ชัยโย โหหิว
คือ
เออ
เออใส่เสียมเคลียร์ เป็นสงสงสัยครับ
นี่เนาะ ไหน
นะ หูปูซั่น
ปูปู
อ๋อ ก็ว่ามัน
ไหน ฟังตั้งแต่มีน้ำ
แม่น กบห้อยเพิ่นเถืออยู่พี่น้องเป็นเป็นแปลนเป็นเรียบๆ
อืม สงสัยว่าจะไงกู
แม่น ไม่ใช่ล่ะนั่นดิ เรียบร้อย
ตบใส่ขี้ดินแกนๆ <laughs> ลิ้นออกบ่
บ่ว่าแตะลิ้นแล้ว สิไปหมดแล้วตับกับไต
ใส่
ครับพี่น้อง
นี่นี่นี่
นั่นจับขึ้นมาโตตรงตร้งครับพี่น้อง
อ่าโอ ยตัวขาวๆเลย
บรรยากาศก็สิบ่ค่อยสาดปานใดดอกพี่น้อง
เนาะ
แม่นเดี๋ยวสิโอ้ยจักให้วางใดเนาะ คลิปหนึ่งมันก็ได้เงินบ่หลาย
แห้งแต่มาแบ่งอีก
แม่นก็สิปันกันกับ
ได้
ลิขสิทธิ์เพิ่นนะ ก็สิได้อยู่ดอกผงชูรสห่อห้าบาทนี่ล่ะ เอาจังไดก็ได้ละได้น้อยได้หลายก็เอาคือเก่าล่ะพี่น้อง อดเอา
คิดว่าเขานี่ นี่ นี่อุ้ย ตัวงามๆเลย
เอาหลังมามึงกันนะ
นี่
มึงเนี่ยเปียงนี่คือหยวกเลย
นี่ เขียดหมู
นี่ไหมนี่ไหม
เขียดหมู
พ่ออยู่นิ่งๆ
เอา ใส่จักสีกับบ่ยากลำบากปานใดดอกค่ะพี่น้องเพราะว่ามันบ่ได้คุบดูปานใด ก็เปิดปิดได้อยู่
แม่น
ล้างก็ง่าย
ก็บ่เป็นหยังดอกเวลาเอาใส่เฮาก็ <coughs> ก็ถือว่าได้ได้พักแอวนำแหม
เออแม่นอยู่
มันสิบ่ได้เขียวเจ้าของจนเกินไปแหม
อืม
เขียวความหมายของเขียวคือหยังเอา
คุบใส่คุบใส่
เร่ง
ลิง
คือจัง เร่งเจ้าของเกินไปน่ะ
อืม ได้ยืดเอวนำจังสิ
แม่นโอ้เงียบแล้ว
นะ
สวงเลย
แม่นบ่เพิ่นสิเปลี่ยนแผ่นใหม่บ่
บ่ทุกมื้อนี้บ่มีดอกซีดีเขาบ่เปิดแล้ว
ว้าย คนฟังเพลงรุ่นนี้นี่
โทรศัพท์มันเด้สิอึดติ
แม่นบ่
บลูทูธ
แล้วหูเสียบบ่
บ้า หาบ่บ่ทั่ว
นี่ห่วยนี่ได้แล้ว
อืม อืม
ไง
ทันบ่
ท่านท่าน
ได้แล้วได้แล้ว คันหยุมมือแบบนี้ได้แน่นอนครับนะ
เต้นเข้ามาใกล้ๆคุก โอ้ ได้ละ
ห่วย
คนหนึ่งคนใหญ่
ปนใหญ่หั่นหมกก็ได้อยู่ดอกวังสามพี่น้อง
ใส่ผักหลายๆ
มันก็ต้องพักหลายก็เขียดก็กบอยู่แล้ว
อือ
อืม ตามจริงหั่นเมนูหมกเมนูอ้อมอิหยังนี่ ผักต้องหลายกว่า จังแซ่บ เขียดอีโมโตบักใหญ่จับเอาโดยละม่อม อย่างใหญ่เลยพี่น้องนี่
ไหนี่ได้
สแม่นคุบไว้
ไว้เติบอยู่
บ่ผมกดน้ำบ่ทัน
มา
ครับ
โอ้ย ขี้หมูเขาไงแม่ อุ้ย อืม ผมคิดก็เลย
โอ้ว่าแล้ว
บ่ได้อุ้ยไงบักอย่างยังไง
อุ้ยติว่ามันเขียดโดด
โอ้ยตื่นหอดแล้วนี่
บ่แม่นตื่นผมว่ามันเขียดโดดกำลังสิแพนกล้องขึ้นไปอีน่ะอุ้ย ระแวงแน่แหละเนาะตกใจเบิด
ว่าแต่ไปว่าแต่มันติดไปนี่จากดิ โอ้ แต่บาวิดพ่อ
ได้กำไรแล้วล่ะครับ
เมียนบ่อ้าย
แม่น
อุ้ยว้าว
แมน
อุ้
แมนครับพี่น้อง
ย กบขาว
เหลือง
เออเหลือง
ห่วย
อุ้ย เดี๋ยว ปาด อุ้ยอีพออีเมนี่เอาเสียงไปอีกเด้ออีพออีเมนี่
ฮะ โอ้ยมัน
<laughs> เป็นหยัง บ่เต้นดอกค่ะพี่น้องบ่เต้นดอก
บ่งาม บ่งาม
เพราะว่าก็บ่มีน้ำบ่มีสระน้ำอู้จนว่าเหี่ยวออกเบิดสิจอยเบิดล่ะเอาเด้อ
นะ
อือเอาเถอะ
เอาตัว เห็นว่าได้กบตัวแรกก็
อุ้ยตัวใหญ่คุ้มค่า
แซ่เนาะแม่เนาะ
อุ้ยตัวใหญ่คุ้มค่าอุ้
ว้า
ย อืม พาดคุ้มค่าค่ะพี่น้อง
เอ๊ะ
เออ
เศร้าเมื่อยล่ะ
อุ้ยหายเมื่อยมีแห้ง
ปา
อุ้ยอยู่น้ำห้อยตีนงัวตีนข่วยก็
ด บ่แม่นตัวน้อยเด้นี่พี่น้องโตใหญ่ครับ
ว่าเรานี่กบหลายเด้หักข่วยมันยางมันยำ
แม่นเพิ่นก็เลยกบเพิ่นก็เลยลงห้วยซะส่วนมาก
อืม บ่ค่อยอยู่ เมียนโอ้คุ้มคุ้มคุ้ม
กบนี่ กบนี่ย่านงัวย่านควายเลยพี่น้องเวลาเขาไงนี่
ใส่กำไรล่ะ เขียดคือทุนกบคือ
เอ้ย
กบคือกำไร
ว่า เอาเอาใส่ไว้
เออ
พุ่นน่ะบ่แม่นตัวน้อยเด้นั่น
บ่แหละเนาะตัวใหญ่
ตัวนี้อันหมกก็ได้ สามสี่ หมกพุ่นแล้วนี่
เอ้ยบ่ว่าแล้ว
อือ
ไปเศร้าห่มเนี่ยเถอะเมื่อยล่ะ พักโยกก่อน ท่านบ่ท่านอยู่
ได้แล้ว
นี่
นะ
อืมนี่ ฮะ
ดีแล้ว
หูหูขวมอยู่
เขียดทางเฮาหูคว่ำอยู่ มีเอเลียดลูกบ้านแม่
นี่ นี่ตัวครูมัน อืม
อยู่น้ำกันติว่างั้น
อืม อืมบ่
งาม
อืม
เฮ้ยแดดที่พออีแม่แดดยัง
นี่
เอามา
เจ็บออกจากง่าย ฮะ
พอไงกบอีก
นะ
ครับเขียดเขานี่ละ
บ่วิดว่า
นี่ไงกบ
มา
นี่เอาเธอเธอมาเอา
อย่าอย่าอย่าพึ่งอันนี้เด้อ
นี่
แม่นบ่ เดี๋ยว
บ่อยู่บ่อยู่กะออก
ต้องอยู่แหม
<coughs>
เพราะว่าเดี๋ยว มันมัน คันบ่งูกับกบเพราะว่าสาวเจยเคยพอมาหลายไงระวังหนึ่งนี่
แม่น นี่
มันง่ายครูทีนี่
บ่แม่นบ่แม่น นี่มันอยู่จั่งซี้ว่าหั่น
สงสัย สงสัยอ่ะเดี๋ยวสิเปิดให้เอง อุ้ยเขียดก่อน
เออก็ยังว่าเขียดเขาหั่นยังว่า
อุ้ยเขียด นี่ไงก่อน
มันโตน้อยที่โตบักใหญ่เลยดิ
อืม
พุ่น
เอาไว้ก่อน
อ่ะ
เอาไว้
ลุ้นกันครับ ผมก็สิลุ้นอยู่ห่างๆให้สาวเจยอยู่สูงๆ
แม่นบ่ มาวิดว่าใส่เสียม
กบ บ่แน่
ไอ้กบ
ออก คือสิเลิกแท้ แต่ว่าดินเรียบ ผมสงสัยอยู่ หูแล้ว หูแล้ว หูแล้ว
มา
หูแล้วว้าวหูแล้วว้าว
ว่าไงกบ มาที่เรา
บ่มัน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 เรียบผิดปกติ
ออกมาแล้ว
ถ้าตามประสบการณ์นี่ หันง่ายกบเลือกมันกับมึงผิวผิวขี้ดินตาม ตามผิวหู้นะหู้ครับ อันนี้หู้เลย มันเลือกเป็นแบบคล้ายๆหูปลาไหล ผิวเรียบคล้ายๆหูปลาไหลครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ คนสิหูเลย เพราะว่าแล้วทีมชาติทั้งแพ้ดินี่ ได้ครับก็เหรียญทองได้เหรียญเพชรพุ่นโอลิมปิกพุ่น
แต่ของข่าวละสิหาแนวไปเจียวปนค่ะพี่น้อง
เอาเป็ดนะไปเจียวปน
ผักกระเสกน้ำผักกระเสกน้ำของแท้เด้อค่ะบ่แม่นผักกระฉูดนี่
ติ ของแท้ครับ
เพียงแต่ว่าเขาบ่ได้ใส่ปุ๋ยแล้วเขาก็บ่ได้เลี้ยงแบบให้มันเป็นฟอง
อันนี้เกิดเองธรรมชาติ
บ่ให้บ่ได้เกิดนมแหมเออนั่นพูนเห็นบ่ตัวถอดยอดออกไปพูน
ก็บอกก็ได้บอกแล้วเมื่อวานนี่ว่าเหตุผลที่เป็นหยังเพิ่นคือ ขึ้นยอดคือจังกระฉูดคือเพิ่นสิเป็นเฉพาะหน้าแล้ง
เพิ่นสิเบิ่งเฉพาะคลิปอันนี้คลิปซื้อกระสอนเพิ่นบ่เบิ่ง
อ๋อ
เออเพิ่นคนที่เพิ่นอันนี้นั่นเพิ่นสิมาเบิ่งคลิปนี้ที่เฮาเก็บบางเทื่อนี่บางบางเทื่อเพิ่นก็สิพลาดพลาดคลิปนี้ไปแหม นี่คือผักเกษตรน้ำเด้อค่ะตามธรรมชาติบ่แม่นผักเกษตรน้ำเลี้ยงคันเขาใส่ปุ๋ยมันก็สิเป็นฟองน้ำเป็นนมเขาเอิ้นว่านม
นม
แม่น
แม่น
แต่สาวเจยสิไปเก็บเอา ยอดพูนมันสิอ่อน
พูน นั่นอันเป็นนมเห็นบ่
พูนตัวมันถอดยอดมา
นั่นพี่น้องนั่น นั่นบ่ครับ
ซูมไประดับอันนี้ก็ได้ซูมระดับห้า
นั่น ถอดยอดนี่จังซี่ก็ได้
เออซูมระดับห้าน่ะ
นี่ถอดยอดมาจังซี่ล่ะครับไอ้ที่ว่าเพิ่นเป็นยอดคือยังผักกระชูนั่นคือหน้าแล้งครับ เพิ่นยืดเป็นต้น
เบิ่งสิซูมให้เบิ่ง นั่นตัวเพิ่นถอดยอดออกมามีฟองน้ำก็มี น่ะ หม่องเก่านี่แหละ หม่องเก่านี่แหละ คนนี้เขาสิเอาเขาสิเด็ดแต่จังซี่ได้นี่
นี่ แม่นก้านก้านก้านใบเพิ่นบ่เอามันหยาบนี่เพิ่นเพิ่นสิเอาแตะลำกับยอดจังซี่ล่ะ
นี่ อ่ะลงมาติล่ะ
สิลงอยู่ครับใจเย็นแป๊บนึงนี่เพิ่นสิทอดยอดเอิ้นเพิ่นสิยืดยอด ขึ้นเป็นต้นแหมหน้าแล้ง
เขาเอาแต่เขาเอาแต่จังซี่ เด็ดอันนี้ออก เห็นเพิ่นไปวางขายในตลาดคลองถมดอกซะเจยเห็นอยู่
อยากฮู้บ่
ซะไอ้คลองถมบ้านนอกเด้อ
แม่น
นี่เขาเด็ดออกจังซี่
นี่อันนี้มันหยาบนี่
แต่ซะเจยบ่หยาบ
นี่
แซ่บยำได้
พูด เอเล่
นี่ไม่ออก พัก
ทึ่งพอออกพุ่น
แล้วก็เสียงน้ำของแท้ค่ะ
อ่อนอ่อนครับ
ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์
นี่
มึงแต่เสียงเด็ดเนี่ย ว้า
น้ำบกลงแน่แล้วล่ะ
อุ้ย
นี่
มักโลภ ไปหาตัวเอาอวบๆดอก ก็ใส่
แม่นเลือกเอาอนุบวบยอดใหญ่ๆ
โป ดฝุ่น นี่ เอาเด็ดเขาก็เอาเด็ดใบมันออกการใบมันออกเขาก็ไปเฮ็ดขายมาละห้าบาท ตามของถมบ้านนอก คนแน่ ข้าราชการเพิ่นซื้อกินเพราะว่าเพิ่นบ่มีเวลาแต่เพิ่นมักกินจังซี่นะ เพราะว่ากฐินผักกะเสกบกมันกะบ่มีหน่วยแล้ว
แม่นมึงผักบุ้งพุ่นกำลังถอดยอดออก
อื้อเนาะ
บ่เอาดอกเอาผักเกษตรมื้อนี้
มื้อนี้เปล่า
ผักกระเฉดน้ำ
มื้อนี้ เป่าไม้จังซี่เลย
แม่น
นี่
เดี๋ยวจังไปเล็มการใบมันออกพี่น้อง เก็บก้อนอันดับแรก
งาม ลึกเติบอยู่
ถึงบ่มีนมถึงบ่มีฟองน้ำนี่อ่อน
รสชาติคือเก่า
บ่แตกต่างครับผมว่าแซ่บกว่าอีกต่างหากเพราะว่าบ่ได้อยู่น้ำ
อืม
นี่ ปลอดภัย
นี่
แบบนี้ยิ่งปลอดภัย
ปลอดภัยจากไข่
แม่น นี่
อืม เบิ่งอาย
สวยรวยเลย
เนาะ
ได้ยอดหัวอ่อนๆเลยล่ะพี่น้อง ระวังเลยล่ะพ่อมองสั้น
อืม อืม
อืม
หลายอยู่ มะคุก็ใส่ไว้ รวยๆ
ไก่โตนหั่งบ่เนี่ย
ต้นห้างให้ลูกตกห้าง
ไก่โตนหั่งกระตาก บ่สั่นก็ไข่ออก
ลงจากห้างแล้วว่าสันเถาะ
แม่นมีสองกรณีบ่สั่นก็ไข่ออกบ่สั่นก็เห็น งูเห็นหยังนี่ล่ะ ไก่เลยกระตาก นี่เปียงย่างลงไปเก็บบ่ได้ดอกพี่น้อง ก็เสียวขาอยู่เด้
เดี๋ยวอยู่เลยเนาะ
อืม
สิ่งเด่นลับ สิ่งมันหลี
อืม บ่ได้ลี้เฮาบ่เห็น
นะ เอาให้พ่อเบิ่ง
ปาด
เอาให้อิ่มน้ำสำราญเบิ่ง
ฮอดเพศนี่หลีแหม
หยัง
ซื้อบ่ถึงแต่เลข
อันใด
อันนั้นล่ะ
โอ้ สายัน เปิดเปิดเพลง
แม่นเราร้องจนเมื่อยแหม บ่ให้เราเซาร้องจักเทื่อพ่อใหญ่สายัณก็ได้
พี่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 
นี่ เต็มเอเล่ครับ
ได้พักได้ ลงไปปุ่น
เก็บเอาอีกจังวางจะเข้า คืออั่นพ้อยอดอ่อนๆจั่งซี้มันก็หั้นสิเซาเก็บก็จั่งจั่งใดแหมพี่น้อง
ไม่ได้
มันคันแข้วแหม อื้อเอาอีกจักหน่อยก่อนจั่งซี้นะ
อืม จังมือยังถึงอยู่แหม
แม่นมันคันแข้ว
อืม
นอนเกลือกเอาโลดเปียงเลย
มาเป็นหยังล่ะ เจ้า เอาวีกินบ่ปิด
กินเป็น
บ่เห็นจะกินจะเขือ
ก็มันเฉพาะเมนู
พระเจ้าสมหุงว่ะ
ก็ทุกมื้อเนาะ ตำบักหุ่งก็ได้
ตามสุมือกะแสบสุมือเบิดสุมือ
ก็แซ่บทุกมื้ออีหลีอยู่พี่น้องเว้าเรื่องแซ่บแซ่บทุกมื้อนั่นล่ะ แต่ว่ามันก็ ก็ญ้อนคำว่าทุกมื้อแหม
คนเขาถ่ายคลิปนางกี้เขา คิดใส่สมหุงสุมือ
แม่น
เขาก็ดัง
เพิ่นเพิ่นมักจั่งซั้น
ก็มากอยู่
มันก็แล้วแต่คนมักเนาะ เรานี่ก็ป่น
ปน
หลายอยู่เดะล่ะ
ปนปน
ป่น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 เทิงแห้งเทิงน้ำเทิงเปียกเทิงซุ่มเทิงแฉะ มีเบิด ป่นก็ได้ เหลือแต่บ่ทันได้ทอดนั่นล่ะพี่น้อง
นี่ถอดแก้วถุงมือ เปียก
บ่ทอดป่น
ถ้าถอดปนดูล่ะดิ
ป่นแล้วมาทอดนะ
บ่เด้อ เลียน
ไปล้นกำมือแล้วมา อย่าอย่าเก็บไปหลาย พอได้ไปแบ่งผู้ละหยุมผู้ละนั่น แล้วมื้อนี้จั่งมาเก็บใหม่เก็บสดสดจั่งแซ่บ รับรองมันบ่วาย มีแต่สิเต็มห้วยไปหน้า เดี๋ยวเพิ่นก็มารื้อออกครับพี่น้อง นี่เดี๋ยวเพิ่นก็มารื้อออก แล้วเพิ่นก็เกิดใหม่อีก บ่มีดับ แบกมาโลด
พ่อ หมาคือกบหมาขึ้น
เอากระสอบบ่ เครือไม้
เอาแต่กบติ่น
สวยรวยเลยอีพ่อโอ้ยนางงามผักเกษตร
ไปพอแล้วค่ะพี่น้อง กบเขียดเฮากับหมานสุดๆพูน
บ่แม่นน้อยๆเดะนี่
อ่า ทายแหน่บ่ทายแหน่บาวิดแลนหนีกับบังพอง
เนียนแล้วบ่ได้อยู่เดะ
นี่ กบตัวหนึ่งก็ถือว่ากำไรแต่ว่างูไง่งูสโนไง่หลายหลาย ก็บ่ค่อยได้ทายปานใดก็ได้เขียดหลายอยู่ค่ะพี่น้อง
งูสโนในที่นี้ทางพี่เพิ่นเอิ้นก็คืองูป่า
เอองูป่า
ทางพวกผมเอิ้นงูป่าเอ้าพี่ครับ
ติ นี่พักอีพออีแม่
อือ
เบิ่งหูย ไปละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ หากินหาอยากมื้อนี้ก็หมานแต่แล้วแรงแล้วง่ายอยู่วิถีอีสานบ้านนาเฮา พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องขอบคุณทุกๆท่านครับผม ที่มาตากแดดนำกันแทบทุกมื้อ ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
กลางคืนก็ไปหานำ
แม่น